WATCHEVER สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Overwatch 2 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือ Winter Wonderland นั่นเองเป็นกิจกรรมช่วงปลายปีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีโหมด Arcade เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มี skin ของตัวละครใหม่ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ และก็นอกจากนั้นก็ยังมี การแจก skin กับท่า pose ฟรีใน Twich Drop ด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเรื่องของ Twich Drop ก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับ Twich Drop นะครับ ก็คือดู live stream นะครับใน Twitch ของ Overwatch 2 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 4 มกราคมนะครับ ถ้าดูครบ 2 ชั่วโมงจะได้รับท่า pose ตัวนี้นะครับดีว่าแล้วก็ถ้าดูต่ออีก 4 ชั่วโมงนะครับ จะได้รับ skin Legendary ของ D.Va นะครับ skin นี้นั่นเองเนาะก็อย่างที่เห็นกันนะครับ เป็น skin ที่ได้มาเฉพาะในเทศกาลเท่านั้น ตอนนี้ก็แจกใน drop นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันว่า skin ตัวใหม่เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันเลย โอเคสำหรับตัวละครแรกนะครับ ก็เป็น skin Ice Queen skin ระดับ Epic สีม่วงนะครับของ Brigitte นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับแหมเป็นสีม่วงแท้ๆ นี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่ามีไอเย็นนะครับ ออกมาจากตัวละครด้วยนะ skin นี้ก็เป็น skin ที่สวยมากแล้วเป็น skin ที่แจกนะครับผมแจกให้ได้ทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าทำ challenge นะครับ ก็ challenge event ตัวนี้นะ Season Greeting นะครับ ถ้าทำ challenge ตัวนี้ก็จะได้รับ skin Brigitte นะครับ แล้วก็ได้รับ Weapon Charm หัวตุ๊กตาหิมะด้วยนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะจับจอง skin ตัวนี้นะสำหรับตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็น Bastion นั่นเองเป็น skin Gingerbread นะครับ ขนมขิงนั่นเอง ขนมปังขิงนะครับ ก็เป็น skin นี้หัวคริสต์มาสเป็นเยลลี่นะครับ ก็เด้งๆด้วย เห็นไหมน่ารักมากเลยหัวเด้งๆนะครับ แล้วก็มีนกที่เป็นขนมเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็คิดว่าคงจะขายนะครับในร้านค้าตอนนี้ก็ยังไม่ลงนะ เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะขายหรือว่าจะอะไรยังไง แต่คิดว่าน่าจะขายนะครับผมสำหรับตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Echo นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น skin ระดับ Legendary ชื่อว่า Ice Angel นะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับ Bastion นะครับ น่าจะขายลงในร้านค้า แต่ว่าเห็นไหมทุกคนมันมีไอเย็นออกมาเหมือนกัน โอ้โหระยิบระยับด้วย ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่เรียกว่าสวยและน่าจับจองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ราคาก็คงจะไม่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็รอดูกันต่อไปเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดู Update ร้านค้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปดูในโหมด Arcade นะ ตอนนี้ก็มีอัปเดตตัวละคร skin ตัวละครนะครับ เกนจิ ก็ใส่หูสีดำนะครับ ชุดย้อมสีก็เท่ดีนะครับ แต่ขายเป็น bundle นะครับผม แล้วก็คิริโกะก็ขายเป็น bundle เหมือนกัน Virtual K นะครับ ก็ ชอบนะ ผมชอบนะอันนี้ แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าขายเป็น bundle เหมือนเดิมนะครับ ก็ จะว่าไงดีดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับแบบ emo ชาวร็อกนะครับถุงเท้าถุงน่องนะครับมีแบบรอยขาดแบบชาวร็อกเลยแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดก็คือ Healing Ofuda นะครับดีไซน์สวยงามมากเลยนั่นเองสีสวยถูกใจ นะใครอยากได้ก็กำตังซื้อเอาไว้นะครับส่วนใครไม่มีตังก็รอ นะทีหลัง <laughs> รอไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโหมด Arcade ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็นี่โหมด Arcade เนาะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ Winter Brawl นั่นเองตัวนี้ก็จะมีเปิดให้เล่นนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมปี 2023 ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็มีระยะเวลาให้เล่นประมาณเกือบเดือนนั่นเอง 22 วันนะครับ มี 4 โหมดด้วยกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เดี๋ยวอธิบายสั้นๆแล้วกันแต่ละโหมด Freeze Thaw Elimination นะครับโหมดแรกก็จะเป็นการต่อสู้ 2 ทีมนะครับ4ปะทะ 4 คน ใครที่ตายก็จะกลายเป็นแช่แข็งไว้แล้วเพื่อนสามารถมาแท็กช่วยเอาไว้ได้นะช่วยออกจากการน้ำแข็งได้นะครับแต่ก็ใครที่โดนแช่แข็งทีมไหนที่โดนแช่แข็งครบ4คนก่อนก็คือแพ้ไปนะครับแข่งกัน 2-3 แมตช์ก็จบเกมแล้วมั้งเนี่ย ต่อมานะครับ Snowball Deathmatch นะครับตัวนี้เป็น Free for All ก็คือไม่มีทีมนะครับสู้กัน8คนนะมั่วๆเลยทุกคนนะครับจะได้เล่นเป็นเหมยที่ยิงลูกบอลหิมะออกไปนะครับแล้วลูกบอลหิมะเนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุด3ลูกนะครับยิงออกไปนัดเดียวตายเลยนะ แล้วก็ วิธีการเก็บลูกบอลหิมะนะครับคือคลิกขวาบนกองหิมะบนพื้นนะครับผมต่อมาโหมดที่3 Yeti Hunter นะครับจะได้เล่นเป็นระหว่าง2ทีมทีมแรกคือทีม Yeti Hunter ก็คือเล่นเป็นเหมย5คนนะครับอีกทีมหนึ่งเล่นเป็นวินสตันเป็นเยตินะครับ1คนนั่นเองทีนี้ก็ต้องป้องกันไม่ให้เยตินะครับไปกินเนื้อครบ4อันถ้าเยติกินเนื้อครบ4อันจะแปลงร่างแล้วก็ตีแรงมากๆนั่นเองนะครับผม ต่อมา โหมดสุดท้ายโหมดที่4นะครับเหมย Snowball Offensive เป็นการต่อสู้ระหว่าง2ทีมนะครับ5ต่อ5อันนี้คล้ายๆกับ Snowball Deathmatch จับมาเป็นแบบการต่อสู้แบบทีมซึ่งกระสุนจาก3ลูกก็จะเหลือแค่1ลูกเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดู2อันแล้วกันนะครับเป็นโหมดของ Yeti Hunter ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมอยากจะเล่นเป็นเยตินะครับในวันนี้เดี๋ยวเรารอห้องกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยโอเคตอนนี้ก็หาห้องเจอกันแล้วนะครับหาห้องใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองน่าจะ เรียกว่ามาทำ challenge กันใช่ไหมทุกคน <laughs> น่าจะแห่มาทำ challenge กันนะครับโอเคผมได้เล่นเป็นเยติสมใจอยากเลยนะครับก็ออกมาจากถ้ำเดี๋ยวไปหาเนื้อกิน <laughs> เกือบพูดผิดแล้ว <laughs> หาเนื้อกินกันนะครับผมให้ครบ4อันผมก็จะแปลงร่างนะครับและหน้าที่ของเยติคือการจัดการ Hunter ให้ได้ครบ5คนนะครับก็จะชนะไปเลย นั่นเองส่วน Hunter ก็แค่จัดการเยตินะครับนี่ปล่อยลูกบอลได้ บอลแมน เจอแล้วนะครับ Hunter น่าเจอผมแล้วด้วย ทาง Hunter เขาก็จะมี skill พิเศษในการวางกับดักต่างๆนะครับผม เขาจะแห่กันมาแล้วเว้ย โอเคอุ้ย คนนะครับ รอกระโดดหนี ผมต้องหาจังหวะไปเอาเนื้อให้ได้นะครับผม ตอนนี้ ไปเก็บอันข้างบนก่อนดีกว่า เล่นเป็น Yeti ต้องคอยมองพื้นดีๆนะครับว่า Hunter เขาอาจจะมี ultimate ซึ่ง ultimate ของเหมยนะครับตอนนี้ก็จะกลายเป็นวางกับดักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะล่อให้เขาเข้ามาใกล้ก่อนเพื่อจะเก็บเนื้อแล้วก็จัดการนะครับ เรียบร้อย โดน แช่แข็ง ไม่รอดนะครับแช่แข็งก็ไม่รอด นี่แน่ แช่แข็งอีกแล้ว โดนนะครับ เฮ้ยโดดไกลเกิน ไปไหนอีกอะ2คน ไหนวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหยุดแปลงร่างตรงเนื้อแล้วกันจะได้เก็บต่อนะครับ นี่ เก็บอีก2อันเฮ้ยเมื่อกี้หาไม่เจอพอหมดเวลาปุ๊บ มากันใหญ่เลย <laughs> โอ้เฝ้าอยู่ข้างล่างคนนึงนะครับโอเคโอเคงั้นตรงกลางผมจะยังไม่เอาแล้วกันเนื้อตรงนั้น ผมรอจุกรอจุก โอเคเนื้อเกิดใหม่แล้วครับ ไปแล้วบ๊ายบาย นี่ขาดเนื้ออีกชิ้นเดียวนะครับผมก็จะแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งนะ รอหน่อยรอหน่อยรอจุกนะครับ อุ้ยสวยแล้ว นี่วางแถบไว้นะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้กินผมหรอกไปแล้วเอาเนื้อเอาเนื้อก่อน ได้เนื้อพอดีได้เนื้อพอดีเลยนะครับนี่ ไงนี่ไงนะครับเหลือคนเดียวเท่านั้นเอ้ยเหลืออีก2คนเหรอ2คนนะครับจัดการอีก2คนชนะเลย นี่ ไรทำไรนะครับ เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ได้กินได้กินผมได้กินเหมยเฮ้ยกินเหมยนี่กินเหมยครับเจอแล้วหนีไปไหนพ้นล่ะจะหนีไปไหนพ้นล่ะอยู่คนเดียวทำอะไรผมไม่ได้หรอก อยู่คนเดียวแล้วโดน นี่ไงเราเรียบร้อยนะครับผม นี่เล่นเป็นเยติ <laughs> จุกสนุกมากนะครับเป็นเยติ โอเคกระหมดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทางด้านของ Hunter เขาก็ต้องจัดการ สังหารวินสตันเยติให้ได้นะครับผมก็คือเลือดหมดหลอดชนะเลยสำหรับ Hunter นะครับแต่ว่าก็นะอย่างที่เห็น <laughs> เลือดมันเยอะมากๆนะครับเลือด 5,000 กว่าเลยนะครับ โอเคโหมดต่อมานะครับที่ผมจะเล่นก็คือ Snowball Deathmatch นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคหาห้องเจอแล้วนะครับหาห้องเจอไวมากนะก็เดี๋ยวนี่เห็นสังเกต interface ทางการโอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมเพิ่งเดี๋ยวขอผมพูดก่อนดี <laughs> เดี๋ยวขอพูดก่อน เห็น interface กลางจอไหมครับผมมีลูกบอลหิมะ3ลูกนะครับก็คือเราสามารถกดคลิกขวาเก็บตามกองหิมะพวกนี้ได้นะครับเก็บสมมาไว้ได้3ลูกเลยนั่นเองก็เดี๋ยว โอ้ไม่ได้กินไม่ได้กินผมหรอกนะนี่แน่ยืนดูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอ้ยยิงไม่โดนเลยเอ้ยเอ้ยยิงไม่โดนเลยเอ้ย ยิงไม่โดน ถ้าเรากดปุ่ม melee นะครับมันจะเป็นการคว้ามือออกไปหยิบบอลหิมะที่ศัตรูยิงมานั่นเองนะครับผมสามารถเคาน์เตอร์ศัตรูได้นะครับโดยการแบบคว้าบอลเขา มาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ โอ้โห เฮ้ย ธรรมดานะคนที่นี่โอ้ยยิงไม่โดน แย่แล้วนี่ผมก็คว้าบอลเขานี่ไงเอ้ยเขาคว้าบอลกลับเอ้ย <laughs> เขายิงไม่โดน เอ้ยอ่ะ <laughs> นี่แน่ขอดูดบอลก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยยิงไข่ไม่โดน เดี๋ยวขอปั๊มก่อนผมขอปั๊มกระสุนก่อนต้องมีหลายๆอันหน่อย นี่เอ้ยโอ้โหผมกำลังจะยิงเลยผมกำลังจะยิงแล้ว เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยโดนแล้วครับผมได้คิวแรกแล้ว <laughs> ก็จะได้เอ้ยขอปั๊มศูนย์ก่อนปั๊มศูนย์ เฮ้ย เฮ้ยเจอ <laughs> เอ้ยอะไรทำอะไร นี่แหละทำอะไร โอ้ยเกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยเยอะจังอ่ะ แป๊บนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเอากระสุนหมดต่างคนต่างหมดเอ้ย <laughs> ผมยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ เล็งใกล้ๆหน่อย เอาชัวร์เอาชัวร์ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่เอาชัวร์นะครับ มา นี่แน่ยืนโดดอะไรตรงนี้ <laughs> เฮ้ยได้ ulti แล้วนะครับ ulti ของเหมยในนี้ก็จะเป็นการยิงรัวนะครับผมก็เป็นการยิงรัวๆเลยเดี๋ยวผมขอหาจังหวะใช้ก่อนนี่ตรงนี้เลย แต่เราก็โดนทีเดียวตายเหมือนกันนะ <laughs> นี่ไงได้ไป2โอเคคุ้มเลยครับเราก็โดนยิงทีเดียวตายอยู่ดีนะต่อให้ใช้ ulti ก็ตามนะครับ จะไม่ได้โกงขนาดนั้นเนาะ เฮ้ยอ้าวเปิดกดยิงนะครับจะดูด โอ้ยโอ้ เมื่อกี้ผมประกาศการเลยนะครับโอ้ผม challenge เสร็จไป2อันเลยนะเมื่อกี้ สนุกดี ชอบโหมดนี้มากเลยอุ้ยนี่ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับ ไปชึบ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่เฮ้ยข้างล่าง โอ้ยโอ้โหมาด้านข้างนะครับแหมตกใจหมดเลย โหมดนี้มันก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยจำสแกร์อยู่ใช้ได้ อุ้ยนี่ไง เนียนหรอทำไรดูดบอลนะครับเฮ้ยทำไร เฮ้ย ไม่มีบอลไม่มีบอลรู้ต่างคนต่างหาบอลเดี๋ยวมันดูดบอลดูดบอล <laughs> นี่ตุ๋ยจังหวะตุ๋ยอุ้ยโอ้ยผมปิดกระแพงมา ได้อีกรอบแล้วโอ้โหผมอยู่ที่5เลยเหรอผมคิวไป8ตัวได้ที่5อีกเหรอ โหดกันใช้ได้เลยนะครับคนที่นี่ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเขาอันติแน่เลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยทำไร ขอดูดก่อน นี่แน่ยืนทำอะไรครับ นี่หวัดดีหวัดดีไม่มีบอลไม่มีบอลรู้สังเกตบอลนะครับวิธีสังเกตบอลคือดูสัญลักษณ์ไอ้เครื่องหมาย หิมะบนหัวนะครับถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายบนหัวแสดงว่ามีบอลนะครับ นี่ไม่ให้ไม่ให้ของเราของเรา โอ๊ยเอ้าข้างหลังครับ ผมจะได้อติแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอติมันแน่เลย ได้อติ2รอบเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีบอลนะครับ อันแน่อุ้ย อุ้ยโอ้ย <laughs> อุ้ยผมจะได้อติแล้วนะครับ15 คิวคือชนะเลยนะครับผมเดลต้าเป็นคนชนะไปในแมตช์นี้ <laughs> ก็สนุกดีนะครับผมชอบอันนี้มากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันแบบรับบอลปากลับได้นะมันกวนดีผมโดนยิงด้วย โอ้เอาติเลยนะ สำหรับอีก2โหมดก็ ผมมองว่าไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะครับสำหรับโหมดนี้มันอาจจะ สำหรับผมว่าไม่มันเท่าอันนี้นะครับเพราะว่าไอเนี่ยมันสามารถคว้าบอลคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้แต่อันนี้มันทำไม่ได้นะครับส่วนโหมดนี้ก็คือแค่เล่นตัวละครปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตายมันจะแช่แข็งเท่านั้นเองนะก็เป็น deathmatch ทั่วไปนะครับผม deathmatch ของ2ทีมเป็นทีม deathmatch นั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นทีม elimination นะครับ ตามมาต้าดีกว่า นี่ตามไปนะครับ ตามแท้งหมาไม่กัด อุ้ย อะไรอะ Roadhog นะครับทีมนู้น แท้งเป็น Roadhog เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเฮ้ยอย่าบอกว่าแท้ง2แท้ง2จริงด้วย อุ้ยน่ากลัวจัง อะไรอ่ะ ตายไหมไม่ตายด้วยอุ้ยมันไล่ยิงอุ้ยน่ากลัวจัง อุ้ยแทงใกล้ตายแล้วนี่อ้าว ใกล้ตายแล้วไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย healer เราเป็นไงบ้าง ขอฮิวหน่อยครับขอฮิวหน่อยครับ พี่กบพี่กบ ขอฮิวหน่อยขอบคุณครับ อ้าวชนะแล้วโอ้โหเพื่อนแบกนะครับรอบนี้ไม่ต้องทำอะไร <laughs> โอ้ลาบาต้าทำ damage ไป1,000เลยเหรอ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นชนะนะครับตัวที่เราเล่นชนะรอบที่แล้วจะไม่สามารถกดเล่นได้ในรอบถัดไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมเล่นอะไรดี เล่นตัวไม่เก่งอีกแล้วกันเล่นเกนจิแล้วกันนะครับ <laughs> ผมจะไม่เล่นตัวเก่งให้ดูหรอกนะผมจะเล่นตัวอ่อนนะครับตัวที่ผมเล่นอ่อนนะ <laughs> ไปเลย โอ้ยังเป็น Roadhog นะครับสำหรับแทง แล้วน่าจะเล่นตัวเดิมนะครับทีมนู้น อุ้ยเรียบร้อยนะครับอุ้ยผมก็จะเรียบร้อยเหมือนกันเกือบแล้วเกือบแล้วนี่ไงจุกนะครับ <laughs> พาไปโดนเลย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเฮ้ยใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เพื่อนทำ damage กันอย่างเยอะเลยนะครับ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยชนะแบบเพื่อนแบก <laughs> รอบนี้ อะไรอีกดีอะ อุ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว โยนให้สุด Doomfist แล้วกัน ผมเล่นไม่เก่งเลยครับสำหรับ Doomfist นี่ต่อให้ตัวมันเก่ง ผมว่าผมน่าจะเล่นไม่ได้อะนะ ผมไม่ได้ฝึกเลยนะครับ Doomfist เนี่ย ขอลองดูก่อนแล้วกัน ยังไงเพื่อนแบกอยู่แล้วรอบนี้สบายอ้าวตายเพื่อนตายแล้วนะแต่เพื่อนไม่ได้แบกแล้วนะครับ นี่ไงต่อยนัวไปเลย เอายิงมายิงมายิงมาขอมัดหน่อยครับเฮ้ยมันยิงเลยอ่ะไม่ยิงเลย ขอมัดหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ยต่อยไม่โดนนะครับ ไม่ทำอะไรเลยนัวๆกับเขาไป นัวกับเขาไปเรื่อยเอ้ยต่อยไม่โดน เรียบร้อยดีว่า ไหนอะเฮ้ย ชุบเหรอห้ามอุ้ยชุบมาจนได้ อุ้ยมัน ulti เอาเพื่อนนี่หว่าเพื่อนรอ ulti นะครับโอ้โหสบายแล้วโอ้เพื่อนแบกจริงรอบนี้ <laughs> ตอนเราเป็น1,400เกือบจะเท่า support อยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณเพื่อนที่แบกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เลยมีแต่ win นะครับผมขอบคุณมากก็ <laughs> นี่ให้ไปเลยนะครับ Roadhog ทีมผมเอง โอ้ยชุบเพื่อนด้วยนะฮะ ในขณะที่ผมกำลังโดดไปโดดมาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับ Winter Wonderland วันนี้ก็คงจะต้องจากกันไปสำหรับวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะคุยกันนะครับคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างนะครับผมวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ